จ้ะ ไม่ใช่นอนเยอะๆอาชมอย่าเอางานวันนี้ค่ะหนึ่งสามเจ็ดดีกรี
อ่ะ อ่ะเริ่มเลยนะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเอ่อ product line ใหม่นะคะของทาง หนึ่งสามเจ็ด Degrees นะคะ เป็น สิบเอ็ด กรัม High Protein AlmondMilk ค่ะก็โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับทุกๆคนนะคะ
อ่า
แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงวัย สี่สิบ up เนี่ยนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราจะลดลงทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อควรจะบริโภคโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ควบคู่กับการออกกำลังกาย
เป็นคอนเซ็ปต์
พอพูดถึงนมอัลมอนด์แล้วหลายคนถามว่ามันเอาไปทำอะไรนอกจากกินได้ชมมีเมนู
อ๋อจริงๆ ถ้าจะให้สะดวกที่สุดเลยนะ ก็คือเจาะแล้วก็ดูดเลย อันเนี้ยค่ะ ก็คือสะดวกที่สุดพกพาง่ายนะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ ไม่เสียนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้โดยที่ไม่แช่ตู้เย็นได้ตั้งปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาไปเอ่อพลิกแพลงทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผสมกับเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำก็ได้ เช่น เอาไปชงชาเขียว หรือว่าจะไปชงกาแฟก็ได้ หรือว่าจะเอาไปพลิกแพลงทำเป็นเมนูใส่ไข่เจียว ใส่ไข่คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ค่ะ ง่ายๆ
ชมเคยทำไหมไอ้เมนูแบบนั้นที่ใส่ไข่เจียวใส่ไข่คนแบบ
เคยค่ะ เพราะว่าที่บ้านมีเยอะมีเป็นลัง เขาส่งมาให้
<laughs>
ก็จะใช้ค่ะใช่
เออ เออที่ที่มันเป็นนมทางเลือกเลยใช่ไหมคุณชมเพราะว่ามันเป็นเป็น
ใช่ค่ะ ก็เอ่อสำหรับคนที่แพ้นมวัว
plant-based
จริงๆชมว่าถ้าคนที่แพ้นมวัวอยู่แล้วอ่ะ ก็จะค่อนข้างรู้จักพวกนมทางเลือกที่เป็น plant based อยู่แล้ว แต่ว่าเอ่อไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่แพ้นมวัว ชมก็ไม่ได้แพ้นมวัวนะคะ แต่ว่าก็คิดว่า อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีว่า เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะมีกระแสที่ว่า ฝั่งที่เป็น plant based ก็จะบอกว่าโอ๊ยโปรตีนจากพืชดี กินพืชดี ส่วนฝั่งที่เป็น animal based มากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า โอ๊ยต้องนมวัวสิต้องเนื้อสัตว์สิอะไรเงี้ย เราเป็นทางสายกลางเนาะเราก็เรียกว่าให้สารอาหารของเราเนี่ยมาจากแหล่งอาหารที่หลากหลายทั้งจากฝั่งที่เป็นพืชแล้วก็จากฝั่งที่เป็นสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่าก็จะจะได้ balance เพราะว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้น
ค่ะถ้าอย่างโปรตีนก็เหมาะกับผู้ผู้หญิงเลยเนาะสำหรับการดูแลสุขภาพโดยตรง
ถูกต้องก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะว่ามวลกล้ามเนื้อเรามันจะลดลงทุกๆปีเมื่อเราอายุมากขึ้นถามว่ามวลกล้ามเนื้อมันลดลงมันมีผลยังไงกับชีวิตเราเหี่ยวค่ะนะคะ <laughs> เหี่ยวค่ะ แล้วก็แก่เนาะเออแล้วก็พอเราไม่ไม่มีกล้ามเนื้อมันก็คือไม่มี power ไม่มีเรี่ยวแรงเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเคลื่อนไหวแบบคนแก่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือการรักษาไว้ซึ่งซึ่งมวลกล้ามเนื้อทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การบริโภคโปรตีนอย่างเพียงพอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะ
อ่ะงั้นก็ฝากนิดนึงค่ะสำหรับหนึ่งสามเจ็ดดี
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเอ่อ product ใหม่นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสายออกกำลังกายนะคะเอ่อเป็นสายไหนก็รับประทานได้ เพราะว่าอย่างที่บอกโปรตีนจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตค่ะ
ขอย้อนเหตุการณ์นิดนึงวันแผ่นดินไหว
โอเค
วิ่งจากชั้นสี่สิบเจ็ด
กระแสข่าวที่บอกมาต้องอุ้มน้องเกลลงมาจากชั้นสาม
อีกแล้ว ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตามนั้นเลย
ตอนนั้นที่หนึ่งเออ
วินาทีที่ต้องอุ้มอุ้มหอบหิ้วกันมา
เกล
ตอนที่สัมผัสว่ามันเกิดแผ่นดินไหวมันเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรอยู่
ลงมาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่
ตอนนั้น
นั่งแต่งหน้าอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ นั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือนัดกันกับกับเพื่อน
อ่า
เอ่อกับคุณพลอยแล้วก็เจ้าอู๋เนี่ยว่าวันนี้เป็นเป็นวันทำคอนเทนต์ของเรานะ เดี๋ยวเราจะวางแผนว่าเราจะตะเวนทำคอนเทนต์อะไรบ้าง งานลูกค้างานเรางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังนั่งแต่งหน้าแล้วก็เมาเมาส์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้ว พลอยเขาก็รู้สึกก่อน แล้วเราก็ค่อยรู้สึก ทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไม่อยู่ละ <laughs> นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรารู้สึกว่ามันโยกก็คือมันแบบมันไปเลยอ่ะมัน มันไปแบบไม่คิดอะไรเลย
แสดงว่าย่านที่พี่ชมอยู่มัน
ไม่ตอน
รับรับ
ได้รับแรงสั่นสะเทือน
แรงสั่นสะเทือนเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เออชม
การ
ว่าสูง
ว่าแรงสะเทือนเนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่แรง
โยกเออ
โยก
โยกไป
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
เหวี่ยง
มันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าชมเข้าใจว่าถ้าคนที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยเขาจะได้รับ
น้อย
เขาจะอีกแบบหนึ่งเขาจะความรู้สึกเขาจะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเรามันจะเป็นแบบ
โยกได้
โยก
คือ คือแม่จับกำแพง สัมผัสกำแพงแล้วมันรู้สึกมันไหวเยอะ หรือว่า ว่าไงคะ
คือมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเรือแล้วมันแบบ
โยกไปโยกมา
อย่างเงี้ยเออมันเป็นแบบนั้นน่ะ
อา แล้วก็ยังแต่งตัวไม่ได้เรียบร้อยด้วยในตอนนั้น
ก็ใส่เสื้อตัวเดียวอ่าใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็
<laughs>
ก็วิ่งไปแล้วก็ออกจากห้องแต่งตัว แล้วก็ก่อนจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือผ่านห้องทำงานตัวเองซึ่งก็
อะฮะ
มีเสื้อผ้าวางกระจัดกระจายก็ยังพอมีสติเนาะ
อือ ๆ ๆ
หยิบกางเกงมาตัวหนึ่งอ่าก็แล้วก็แล้วก็ใส่แล้วก็ลงไปหาลูกข้างล่าง
วินาทีนั้นคิดไหมครับว่า นี่เราอยู่ชั้น สี่สิบเจ็ด นะ มันคือสูงมากที่กับ กับการวิ่งลงไปข้างล่าง
ใจมันไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือตอนนั้นมันก็รู้แค่ว่าจะออกไป
เออ
จะจะออกไปให้ได้แล้วก็ แล้วก็มอง
เจ็ด
ตานะมองชั้นทุกชั้นเลยทำไมมันไม่ลดสักทีวะอะไรเหมือนมอง
อ๋อคือคือลงมาลงมาปุ๊บอ้าวทำไมยังอยู่
แต่แต่ตอน
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่คือแบบชมแบบ เหมือนกว่าจะพ้นเลขสี่แล้วก็เหมือน
อา
ชมก็จำได้ว่าดูครั้งสุดท้ายคือสามสิบสามแล้วก็เลิกดูละเพราะว่ามันท้อ
เอ่อ
ไม่ดูละแล้วก็
อา
อ่า
แบบใส่อย่างเดียวเลย
อ่าใน part ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างใน
ตอนนั้นคืออุ้มอุ้มเกลลงเอออุ้มเกลลงมาคนเดียวเหรอ
part ของเด็ก
เออจริงๆตอนแรกอ่ะ อู๋เขาอยู่ชั้นสี่สิบหกใช่ไหมชมอยู่ชั้นสี่สิบเจ็ด คือชมอ่ะเหมือนภาพมันตัดอ่ะมันเหมือนชมไม่คือคนอื่นเขาจะเห็นแบบ เห็น chandelier แกว่งเห็นนู่นนี่อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเหมือนโฟกัสเราอ่ะคือเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเราจะไปเอาลูกเราอย่างเดียวแล้วก็คือชมจำอะไรระหว่างทางอ่ะไม่ได้
เออ ๆ ๆ ๆ อืม
ๆอืม
ของชมมันเหมือนแบบจากในห้องอ่ะแล้วชมก็จำได้ว่าหยิบกางเกงแล้วชมก็ตัดภาพชมมาตัดมาที่ทางหนีไฟเลย
อ่า
เพราะว่าจำไม่ได้
มันแบงค์มันแบบว่า
เออมันแบงค์ใช่แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่ทางหนีไฟแล้วก็เห็นว่าอู๋อ่ะ อุ้มน้องอยู่แล้วก็สะพายสะพายกระเป๋าแล้วก็ถือแล็ปท็อปตัวเองเนาะเออแล้วก็เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ละมันแบบทุลักทุเลแต่ว่าถามว่ารู้ไหมว่าเขาเอาอยู่เขาแข็งแรงอ่ะรู้เพราะเพราะว่าออกกำลังกายด้วยกันก็ก็รู้ศักยภาพเขาแต่ว่าเราก็เป็นแม่
อ่ะ
สังเกตปฏิกิริยา
แล้วลูกลูกลูก
ใช่
เกล
ลูกลูกๆเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มัน
น้อง
น้องใช่ไหม
เกิดขึ้น
แตกตื่นไหม
คะ เขาก็สัมผัสได้ว่าทุกคนน่ะ
แตกตื่น
panic แพค่อนข้าง panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาก็ถามว่าแม่เราหนีอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเขาก็บอกเขาก็มีเบะจะร้องอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเราก็บอกว่าเออ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่พาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ๆตอนนั้นสายพระพายุอยู่ด้วยกันไหมฮะช่วงนี้
ชั้นชั้นชั้นสี่
มาอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนใช่
อ๋อว่าอยู่โรงเรียน
น้องเกลคนเดียว
ใช่ค่ะดีแล้วดีแล้ว
ชั้นสี่สิบเจ็ด ชั้นสี่สิบเจ็ดนี่คือแม่อุ้มลงมา กี่ชั้นอะหรือว่ายังไงอะ
ก็จะมาเจอก็คือโทรมาเปลี่ยนมือกับอูตอนชั้นสี่สิบสี่
อ่าโอ้โหเปลี่ยนเร็วมากเหมือนกันนะ
เออเป็นเลยก็เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันทุลักทุเลมันมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มอยู่ใน
เออเออเออ
position ที่เรารู้ว่า มันมันเหมือนเหมือนเขาอุ้มอย่างเงี้ยเราเหมือน
ค่ะแล้วก็ถือของทุกอย่าง
เรารู้สึกว่ามันอุ้มไม่ถูกใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นแม่เรารู้สึกว่าเออมันต้องเป็นเราอ่ะเออก็จะอยู่กับแม่เขาจะรู้สึกไอ้นี่มากกว่าอะไรเงี้ย
ปลอดภัย อ่าฮะ
ก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็คุณน็อตซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ อาบน้ำอยู่ฟองเต็มหัวเลยอะไรเงี้ยก็คือนางก็เข้าไปใส่เสื้อผ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเหมือนนางออกมาอีกทีอ่ะเราอ่ะไม่อยู่แล้วไปแล้วแล้วก็ พอเหมือนพอนางเดินลงมานางไม่เห็นใครนางก็กลัวว่าจะมีใครที่ตกหล่น นางก็วิ่งเช็ครอบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เช็คก่อน ค่ะ
แล้วก็วิ่งตามลงไปนางก็มาไล่เจอเราประมาณชั้นสิบ
อ่าก็มาช่วยเกลไปต่อ
อืม ใช่เขาก็บอกว่าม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 าเดี๋ยวพี่ช่วยเรารู้สึกจะถึงอยู่แล้ว
แล้ว
แต่ว่า
ก็คือสามสิบสามชั้นที่แม่วิ่งลงมา
ใช่แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่า เราก็ต้องให้เขาอุ้มเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้อุ้มเลยอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่า
อืม
ใช่ไหมเออก็ก็ก็เลยแบบเออส่งส่งต่อให้แล้วก็วิ่งกันลงมาไม่มีใครใส่รองเท้าสักคน
อ่า <laughs>
เออ
ตอน
มุมมอง
พอพอเสร็จเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วกลับไปดูกลับไปดูบ้านไหมฮะ
ชมไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็ไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นเลย
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
ขึ้นขึ้นอันนี้อันนี้ไปไปดูนี่ขึ้นขึ้นลิฟต์ได้เลยไหมคะแม่หรือว่าเดินขึ้นไปชั้นสี่สิบ
ที่บ้านไม่มีความเสียหายเลยเหรอ
อ๋อไม่เดินไม่เดินค่ะก็ใช้ลิฟต์เอ่อใช้ลิฟต์
เจ็ดอีก <laughs>
service ค่ะใช้ใช้ลิฟต์ขนของขึ้นไปอะไรเงี้ยอืม
พี่ชมด้วยความที่เราตั้งเป้าว่าเราอยากอยู่คอนโดมา
ลอยแล้ว
เดี๋ยว
โดยตลอดพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยแผนการที่อยู่บ้านมัน
เออ เปลี่ยนไปไหม
มันจะเร็วขึ้นมาจาก
ก็คือจริงๆเอ่อ
สร้างไว้แล้ว
กำลังทำบ้านก็คือมีที่แล้วแล้วก็กำลังดูเรื่องแบบเรื่องอะไรเงี้ยกันอยู่ค่ะแต่ว่าพอแผ่นดินไหวปุ๊บพ่อก็แบบว่า
เร่ง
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 จะย้ายเลย
ก็ยังยังไม่ไม่ก็ ยังไงมันก็ต้องทำให้ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะแต่ว่าก็เรียกว่ามีแรงจูงใจ
มากขึ้น
มากขึ้นอยากอยู่บ้านมาก้ขึ้น
มากขึ นมากขึ้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ชมก็กลับไปนอนแล้วนะตามปกติก็
อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่า ชมโอเคแล้วเอ่อชมชมโอเคแล้วแล้วก็ชีวิตมันก็ดำดำเนินต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็เจอได้
อืม
นะคะเออคือ เวลาน้ำท่วมก็บอกว่าอยู่คอนโดดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพอแผ่นดินไหวก็
อ่า กลับไปอยู่บ้าน
ว่าอยากกลับไปอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆมัน
อ่า
อะไรจะเกิดมันก็เกิดอะแล้วชีวิตมันก็ต้องดำดำเนินต่อไปอะค่ะก็ นั่นแหละค่ะอืม
อย่างใน part ของเด็กๆเราต้องมีอธิบายหรือให้ความรู้เขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ
ก่อน
คือเด็กๆอะ
กี้
ชมมาสัมภาษณ์ลูก เพราะ <laughs> เพราะว่าเห็นว่าเขาไม่ได้ panic มากอะไรมากคือพอคือ เราย้อนกลับไปว่าวันนั้นพอเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้คนรถอะ ขี่มอเตอร์ไซค์อะไปรับเพราะว่าเราอะออกมาจากคอนโดกันแล้วใช่ไหม เราก็ให้คนรถอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกออกมาจากโรงเรียนเพราะว่าถ้าเอารถไปรับลูกอะคือ
ไม่ได้
ไม่มีทางมันไม่ถึง เพราะว่าผู้ปกครองทุกคนก็คือจะไปหาลูกใช่ไหมคะก็ก็คนรถเขาก็อาสาว่าเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปเอาน้องออกมาอะไรเงี้ยก็ก็มาเจอกันกลางถนนตรงหน้า ศูนย์สิริกิติ์อ่ะ
อ่า
เออก็มาก็มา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 เจอกันเราก็ถามเขาว่าเออเขาเป็นยังไงเขาก็เขาก็บอกว่าเออเขาเขากลัวนิดหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้กลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กรุ่นเนี้ยไม่ต้องอธิบายมากเลยเหมือนเราถามเขาว่าแล้วพอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแล้วเขาคิดยังไงเขาบอกเขาคิดว่าแผ่นดินไหว
อืม
เขาเขาคิดว่าเพราะว่าคือแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราอะ
บ้านหมุน
เราอะ
บ้านหมุน
หนึ่งเราจะคิดว่าบ้านหมุนแล้วเราจะไม่มีคำเราจะเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอยู่มาขนาดเนี้ยแล้วในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอะมันไม่เคยมีเราก็จะไม่มีวันคิดว่ามันใช่แต่ว่าเด็กอะเขาไม่ได้มี
ไม่เคยเจอ
เขาไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ
ประสบการณ์
เขาไม่ได้มีไอ้นี่มาก่อนว่ามันไม่มีทางเกิดที่ประเทศไทยนึกออกไหม
อ่าใช่ใช่มัน
เออเพราะว่าเขาอยู่มาแค่นี้แล้วเขาก็เหมือนเขาอาจจะได้ข้อมูลจาก YouTube หรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าเอออย่างเงี้ยคือแผ่นดินไหวแต่เราอะเหมือนเหมือนเราอะปักใจเชื่อไงว่ามันไม่มีทางมันไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าต้องเร่งเรื่องของการแบบสร้างบ้านนะคะก่อนหน้านี้คือแผนมันคือเข้าอยู่เมื่อไหร่อะนะ
อ๋อจริงๆก็คือประเมิน ก็ประเมินไว้ว่าน่าจะไม่ คือคุณน็อตแกประเมินไว้ว่าไม่เกินสามปีจากจากวันนี้จากจากวันนี้พอดีว่าเราก็เพิ่ง เพิ่งได้ที่ที่เรา เอ่อ happy อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ที่หากันก็หาเป็นปีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จนจนได้ที่ที่ทุกคนแบบ เออ happy ชอบอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็เนี่ยแหละค่ะก็กำลังเร่งเร่งทำแบบค่ะ
อ่าแสดงว่าต้องเร็วกว่าสามปีไหมคะหลังจากนี้
คือชมมาเป็นคนที่แบบทั้งชีวิตอะทำการก่อสร้างมาหมายถึงว่าเวลาอะไรที่ต้องเกี่ยวกับการก่อสร้าง มัน delay อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยเลยไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยวสามปีอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณน็อตเขาแบบเขา positive มากเพราะว่าเขาเขาทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ ไม่ได้อะไรเพราะว่า บ้านชมทุกหลังที่ทำมาคอนโดทุกที่ที่แต่งมาที่อะไรมาก็คือแบบ delay เป็นปีตลอดอะไรเงี้ยก็เลย ไม่เป็นไรทำให้ดีทำไปที่นี่ก็อยู่ก็อยู่ได้ก็ยังอยู่ได้ก็ยัง happy อยู่อะไรเงี้ย ค่ะ
ขอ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 อีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่คือก่อนหน้านี้โซเชียลมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าเด็กป .ห้า ไปถามกับคนโซเชียลว่าไม่รู้จักแม่ชม
อ๋อจ้ะ ค่ะ
รู้จักลู
<laughs>
<laughs> ใครคือชมคนผู้หญิงคนเสื้อม่วงคนนี้คือใครนะอะไร
ก
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยแม่ได้เห็นข่าวแล้วไหมฮะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะไม่เรียกป้า
อ๋อ
ก็ยังเรียกพี่
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอโดนเรียกอย่างนั้นเนาะ
เออ
อะไรนะคะ
ยังไม่เคยเจอโดนเรียกอะไรอย่างนั้นเนาะ
ก็ยังไม่เขาไม่รู้จักเราเขายังเรียกเราพี่อ่ะ
เออ
เอ อ บอกหน้าตาเหมือนคุณครูเขาเลยบอกงี้
แต่แต่แต่ใน part ของแม่ชมรู้สึกไงว่าลูกเรา mass ทุกพื้นที่เขาบอกว่ารู้จักอบิเกลแต่ไม่คิดว่าชมพู่จะคือแม่อบิเกล
แต่ว่าเขารู้จักเจ๊เกลกัน
เออ
รู้สึกไงกับลูกเรา mass ทั่วประเทศแล้ว
ก็ตามนั้นเลยค่ะก็ดีใจค่ะมีคนรักน้องก็ดีใจค่ะ
เออ อืม ๆ พอ พอแบบว่าคนบอกว่าไม่รู้จักชมพู่แบบ แล้วก็มีคนมาถกอีกว่า "ชมพู่อารยาไง ไม่รู้จักเขาจริง ๆ เหรอ?" แล้วก็เอาผลงานมาให้ดูอะไรแบบนี้
อะไรเงี้ย เลยาวงศ์เสวต นะค่ะ
อืม
มันเพิ่งจบไปนะ
มัน มันเป็นยังไงบ้างแม่กับยุคสมัยเองที่แบบมันเปลี่ยนไปจริง ๆ
ก็ตามนั้นเลยอะค่ะก็ ก็มันก็เปลี่ยนไปจริงๆเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะดาราหรือว่าสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันมี หลากหลายอะเออถูกไหมคะเมื่อก่อนก็ยุคของเราก็คือละครก็คือสามห้าเจ็ดแค่นั้นถูกไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันมีอะไรให้คนเลือกเสพตามความชอบตามกลุ่มตามอะไรของเขามากขึ้นมันก็ ก็เป็น เป็นไปตามยุคตามสมัย
อืม คิดไหมคะว่ามันจะเร็วขนาดนี้เหมือนกันกับเรื่องของเจเนอเรชันที่แบบ เฮ้ย คน คนมันหมดยุคเราแล้วจริง ๆ หรือว่ายังไง คนไม่รู้จักเราแล้วกับเด็ก ป. ห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ซีเรียส ค่ะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียส <laughs> เออค่ะ
อื ม มัน มัน มันได้เข้าไปเช็กคอมเมนต์บ้างไหมแม่ว่าแบบว่ามันเป็นยังไงบ้างนะกับคนที่เขาพูดถึงเราใน ใน ในแง่นี้
เช็คคอมเมนต์ไหมเหรอคะคือชมก็เห็นชมเห็นที่เป็นแบบเหมือนพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไปลงอะค่ะ
อะฮะ ๆ อืม
ก็ ก็ตามนั้นก็แค่นั้นแต่ว่า ไม่ได้ไปแบบว่าล่าแม่มดหรือว่าไม่ได้ไปแบบว่า
อา ๆ ๆ
คือไม่ เออไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นใช
มองเป็นความเข้าใจ
่ ใช่เพราะว่าอย่างอ่ะลูกอย่าง let's say ว่าอย่างลูกชมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยชมไปส่งลูกไปอะไรอย่างเงี้ยพวกเด็กๆที่เขาเป็นเพื่อนลูกชมอะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าชมเป็นใคร
อืม
เออเขาก็ไม่ได้รู้ว่า
ว่าเรา
เออแม่สายฟ้าพายุเป็นดารานะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้มัน มันก็เป็นโลกของเด็กเขาไปแล้วอะอืมค่ะ
อา
อืมก็เหมือนบางทีเราก็ไม่รู้จัก ตัวละครในโลกของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยอืม
โอเคเออ ๆๆ เข้าใจได้
ค่ะ
งั้นมาเรื่อง art toy นิดนึง มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์เวอร์สองแล้วสำหรับ art toy ของ abigail
มีอีกแล้วเหรอ
ไม่
บอกมีเขาก็บอกเขาออกปากว่าอยากจะทำ
ไม่บอกว่าวันนั้นที่ไปออกแฉบอกว่ายังไงคนที่ทำให้จะทำให้อีก
จิ๊บบอกจะทำให้อีกเหรอ
มันจะมีจริงมันจะมีจริงๆใช่ไหมแฟนๆเขาเผื่อแบบเตรียมเงินรอไว้ซื้ออะไรอย่างงี้
ไม่รู้ อ๋อค่ะ เออก็เป็นเรื่องของอนาคตเอาเอาเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้เออค่ะ
ตอนนี้นางสงกรานต์เขาเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วคะแม่ชม
สงกรานต์
นางสงกรานต์เหรอคะก็ เดี๋ยวจะ fitting เนี่ยวันสองวันเนี่ยค่ะก็จะจะจะ fitting แล้วค่ะ
ต้องขี่ต้องขี่อะไรไหมปีนี้
นั่งเสลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ส่งส่ง ส่งอะไรไหมครับ
เออชมยังไม่รู้เลยว่าต้องต้องต้อง
ปีนี้ขี่
จริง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 ๆเรากังวลไหมด้วยความที่ชุดมันต้องมี
ต้องนั่งซะ
prop เยอะ
ก็จริงๆก็แอบกังวลก็คือเหมือนแจ้งไปทางเอ่อ เหมือนจะเป็นอาจารย์นะเนาะที่เขาทำพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแจ้งไปเหมือนกันว่า ของน้องถ้าแบบ คือเทคโนเทคนิคอะไรมันต้องไม่เหมือนผู้ใหญ่นะจะมานั่งผูกผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องค่อนข้างจะแบบสำเร็จมาแล้วก็พวกเนื้อพวกเนื้อผ้าอะไรเงี้ยคือถ้าคันน่ะเด็กเขาจะเขาจะไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่เด็กมันไม่ทนน่ะมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ค่ะ
เออ
วันนี้น่าจะเป็นนางสงกรานต์ที่เด็กที่สุดเหมือนกันอายุน้อยที่สุดอายุน้อยที่สุด อืม
ไหมใช่ไหมน่าจะใช่สามขวบค่ะ
น่าจะใช่ อา
นะ
ค่ะ
เจ๊เจ๊เข้าใจไหมคะว่านางสงกรานต์คืออะไรเงี้ยแบบอธิบาย
ยังร้องลอยกระทงอยู่เลยเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบ
แต่ แต่จะร้องลอยกระทงในวันสงกรานต์
ยังร้องลอยกระทงอยู่ก็เออยังแยกไม่ยังแยกไม่ค่อยออก
เออ
เดี๋ยวต้องบีบดีๆ
อา
ค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ชมค่ะ
ค่ะ
สุขสารพบกัน
ร้อง ร้องลอยกระทงเหรอ
แล้วไปสงกรานต์นะแต่ว่าจะไปร้องเพลงลอยกระทง